สาวเก่งที่สุดเลย <laughs> อ่ะกดให้พ่อจ๋าฟังหน่อยครับ น้องได้ยินครับ แต่น้องมองไม่เห็นครับ
เอากดเพลงให้แม่ไม่ใช่ตบมือลูก
โอ้ตบมือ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 ดีใจ
กดเพลงหน่อยค่ะลูกกดเพลงหน่อยค่ะ
อ่ะกดเพลงให้แม่จ๋าฟังหน่อยครับกดยังไง
เต้นเต้นแต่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 
เอาไงเอาไง เอากดยังไง
กดทางไหนกดทางไหนอ่ะใช่
อ่ะ หากระคำ
ทางไหนลูกทางไหน
อันนี้นี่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 ลูก กดไปลูกกดไปนะ เออตบมือตัวเองหน่อยกดได้แล้วตบมือตัวเองหน่อยลูก ตบมือตัวเองหน่อยลูกครับ
เอาเพลงจบแล้วกดหน่อยค่ะเอาเล่นให้หน่อยค่ะ
คนเก่งตบมือให้พ่อจ๋าหน่อยครับ
อ่ะน้องกดหน่อยลูกเอ้ย
กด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 
กดเพลงหน่อยเร็ว
กดแล้วกดลูก
เร็ว
กดกดกด
เอาพี่ของขวัญกดตัวไหนลูกกดตัวไหนแม่สอนให้กดตัวไหน
กดกด ที่ของขวัญซื้อมาฝาก
น้องเล่นยังไงลูกไหนกดให้แม่ดูหน่อยกดยังไงเพลงจบอีกแล้ว อีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งลูกอีกด้านหนึ่ง เอาเพลงจบกดหน่อยค่ะ
อ่ะกดให้พ่อจ๋าดูหน่อยเนี่ย
เมื่อกี้แม่สอนยังไง
กดยังไงกดยังไงกดยังไง
อ่ะเก่งลูกเก่งเก่ง้
<laughs> โอ ยคนเก่งคนเก่ง น้องมีโอกาสมองเห็นไหมต้องรอปาฏิหาริย์เท่านั้นพี่ครับ
กดอีกลูกกดอีกตรงไหนกดก่อน
เชื่อว่าปาฏิหาริย์ต้องมีจริง
กดก่อนลูกกดก่อนตรงนี้ตรงนี้
ผมเชื่อว่าปาฏิหาริย์ต้องมีสำหรับ
ตรงนี้อ่ะน้องกด
ลูกสาวพ่อจ๋า
กดก่อนลูก ตรงนี้ลูกกด
อ่ะกดยังกดยัง
อ่ะเอาตรงไหนลูกอ่ะคำให้เจอคำให้เจอ
กดยัง กดเลยกดเลยกดเลย
อยู่ไหนลูก
กดเลยนะลูกครับกดเลยลูกสาว
แม่ป๊อปนุสราบอกเก่งนะเนี่ย
กดเลยครับอ่ะกดยังไงกดยังไง
ดารินลินเป็นกำลังใจให้ขอบคุณค่ะคุณมยุรีสกุลพงศ์คุณแนนด้า
กดยังไงกดยังไง หนูกดยังไงหนูกดยังไงลูก
สมศักดิ์ปะต้อง คุณพินพัฒน์สวัสดีค่ะ
หนูกดยังไงลูก
นิดนึงลูกอ่ะ
ฮะหนูกดยังไง
อัพกดเพลงให้แม่จ๋าฟังหน่อยค่ะ
หนูจะกดยังไงลูกหนูจะกดยังไงบอกพ่อจ๋าเลย
เล่นยังไงเอามาแล้วเก่งลูกเก่งอ่ะเก่งกดด้วยลูกกดเพลงกดเพลงก่อน
ไม่ได้กดไปนะลูก
ไม่ใช่เท้าลูก
<laughs> เจ๊ทับกดได้เหรอเอาพ่อจ๋าสอนฮะ
ดูเลย
มา นี่ นะลูกมานี่ วางนี่นะค่อยๆวางลูกแล้วก็เอานิ้วเดี๋ยวพ่อจ๋าจับนิ้วกดนี่ หนึ่ง
คุณปุ๊กสวัสดีค่ะน่าสงสารลูกอ่ะ
ไม่ยอมไม่ยอม ไม่ยอม
เก่งมากลูกเอ้ยมองไม่เห็นยังเล่นได้
สะอึกเนี่ยเล่นเยอะอีกเนี่ย
น้องนุช
กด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 
น้องนุช
ที่ของขวัญอุตส่าห์ซื้อมาให้นะกดยังไงกดยังไงกดยังไงเนี่ย กด โอ้เก่งเก่งเก่งตบมือหน่อยตบมือให้ตัวเองหน่อยตบมือให้ตัวเองครับ
แม่ป๊อปคิดถึงใช่ไหม
พอทำได้เราต้องตบมือให้ตัวเองให้กำลังใจตัวเอง
ไหนกดให้แม่ฟังอีกทีสิลูก
กดให้แม่จ๋าฟังกดให้แม่จ๋าฟังพ่อจ๋าให้แล้ว
NGWE สวัสดีค่ะ
กดเลยกดเลย กดเลยกดนะกดนะ
กดอะตาตาตา
นี่นี่นี่
แม่คุณเอ้ย
นี่
เก่งมาก ไม่กลัวแล้วเห็นไหม
เก่งเก่งเก่งที่สุดเลย
ของพ่อ
คือผมบอกแล้วว่าอยู่กับเขาเนี่ย เราต้องมีความสุขไปกับเขา อ่ะทุบเลยทุบทิ้งเลย <laughs> หนูไม่ใช่พ่อจ๋านะพ่อจ๋าชอบทุบ พ่อทุบสารพ่อจ๋าทุบสาร
คุณลาวันกะกล่ำสวัสดีค่ะ
<laughs> หนูไม่ใช่หมอปลาหนูห้ามทุบสาร
คุณพรทิพย์ลาวันอดสวัสดีนะคะ
คือ อยากจะบอกว่าเลี้ยงน้องเนี่ยเราจะมีความสุขกับน้องไปด้วย และชีวิตอ่ะโคตรมีความสุขเลย โอ้ยตบมือให้ตัวเองใช่ไหมตบมือตัวเองไหม โอ้ตบมือตัวเองแล้วทำไมทำไม ทำไมทำไมทำไมอ่ะกดอีกเปล่า กดอีกเปล่าลูกกดอีกเปล่า อ่ะเจอยังเจอยังเนี่ยเดี๋ยวว่าจับไปแล้วอ่ะ
คุณจรนิดจากเพชรบูรณ์สวัสดีค่ะ
ลูกกินนมยัง
เพิ่งกินเสร็จ คุณดารุณีดาวปองขอบคุณค่ะ
นึกว่าหิวนมนึกว่าหนูหิวเฮ้ย
ไม่เอาลูกนโมตชาสวัสดีนะคะ
ทำไม
น้อง1 ขวบ 8 เดือนกับ 9 วันค่ะ
อ่ะกดยัง อ่ะโยนได้เหรอ
<laughs>
ไม่เล่นเหรอลูก
จับเองเลยลูกเอ้ย
ผมไม่เล่นแล้วเหรอ อ่ะมือเนี่ยมือเนี่ยมือเนี่ยอันนี้มือ
นี่แม่ป๊อปช่วยนับด้วยเห็นไหม
อันนี้มือ <laughs> มืออันนี้อัน
ปีนี้มันมี
นี้ก็มือ
ปีที่แล้วที่น้องเกิดมัน366วัน มันก็เลยนับเพิ่มจากวันธรรมดาสมมติวันที่7ก็บวกไปอีก2วันพรุ่งนี้วันที่8ก็บวกไปอีก2วันอย่างเงี้ยค่ะมันก็นับง่ายจากพยาบาลสอน แล้วก็คือจะหาหมอบ่อยจะรู้วันเดือนปีน้องไปแล้ว
เหนื่อยแล้วเนี่ยเล่นเหนื่อยแล้วเหนื่อยใช่ไหมครับหรือว่าง่วง
ทูนี่
แสดงว่าลูกไม่ได้นอนใช่ไหม
ไม่ได้เพิ่งตื่นเพิ่งตื่น
ไม่ใช่เมื่อกี้ไปห้าง
เพิ่งตื่น
ลูกนอนไหม
เพิ่งตื่นนอนตลอดเลย
นอนได้กี่ชั่วโมง
ก็ตั้งแต่ขึ้นรถก็หลับเลยจนมาถึงเนี่ย
ไม่เชื่อหรอก
จริงๆถามทุกคนเนี่ย
เพราะหนูต้องเดินลูกจะนอนได้ไง
เขาจะชอบที่สุดคือตอนอุ้มเดิน นั่นคือเวลาที่เขาต้องหลับ
นี่เหมือนนุกจะง่วงนะเนี่ยหนูง่วงป่ะ
คุณทองดีไม่เพิ่งกินนมเสร็จ
หนูง่วงไหมครับลูก
โอ้นาย อ้วนอ้วนจ๋า
หนูง่วงป่ะ
อ่ะน้องบีบเปิดเพลงให้แม่ไง
หนูอยากตบมือเองเลยไป
อ่ะจบเพลงให้แม่ยังไงคะอ่ะที่แม่สอนอ่ะต้องแดงก่อน
เรา ต้องค่อยฝึกเขาอย่าไปกดดันลูกเราก็ต้องค่อยฝึกอย่างละเล็กละน้อยเนี่ยเขาอยาก relax แล้วนี่เขา relax เขาแล้ว
สวัสดีค่ะหนูลินมาแล้ว
นี่เขา relax เขาแล้ว เข้าใจไหม
สวัสดีค่ะหนูลิน
นี่คือการ relax เขา การ relax เขาแล้วเขาก็อยากจะเดินเหินเดินไปนู่นนี่นั่นอ่ะหนูเข้าใจไหม
คุณอัญชลีเขียวเกษมเก่งขึ้นทุกวัน
อันนี้คือมีความสุขเนี่ย นี่คืออาการของเด็กที่มีความสุขมากเลยเนี่ย
ขอบคุณสำหรับดาวมากนะคะ น้อง
ตบมือให้ตัวเองหน่อยครับตบมือให้ตัวเองหน่อยครับ
แม่อยู่นี่
ตบว่าอุ้ยพ่อจ๋าตบเสียงดังกว่าลูกนะเนี่ย ลูกตบเนี่ย หนูตบให้ตัวเองลูก โอ้เสียงดังกว่าพ่อจ๋าอีก
โอ้ดังกว่าเยอะเลยคุณสุนันท์บอกขอกอดกวางตุ้งกวางตุ้งสวัสดีค่ะสมิสารอน
โอ้ดังกว่าพ่อจ๋าโอ้เก่งกว่าพ่อจ๋าอีกโอ้ ยโอ้ย เอ้ย
เกิน อ้วนเอ้ยแม่อยู่นี่นะ
โอ้ตบมือโอ้เก่งเก่งโอ้ลูกสาวพ่อจ๋าเก่งที่สุดเลย
น้อง อาเจยเก่งจริงๆ เก่งเก่งลูก
ลูกสาวพ่อจ๋าเก่งครับง่วงไหมอ่ะพ่อจ๋าว่าลูกง่วงเนี่ย
คุณมาด้วยนะเพิ่งตื่นจริงแล้วตื่นมาอาบน้ำแล้วอึเนี่ย
ไม่รู้ดิ แต่พ่อจ๋าว่าลูกลูก
ปลายฝนไม่ง่วง น้องเอ้ย น้องแม่อยู่นี่นะลูกแม่อยู่ทางนี้ อ้วนเอ้ย อ้วนเอ้ย อ้วนเอ้ย
แม่เรียกหนูทำไมอ่ะ แม่เรียกหนูทำไม
สวัสดีค่ะคุณพี่จรัสไซสวัสดีนะคะ
ฮะ แม่เรียกหนูทำไมถามแม่ดิ แม่เรียกลูกสาวทำไม พ่อจ๋านอนเฝ้าลูกสาวแล้ว
คุณเสรีสวัสดีค่ะ
พ่อจ๋านอนเฝ้าแล้ว
BD
<laughs>
คุณ BD Garden Home ให้ดาวตลอดเลยขอบคุณที่เมตตาให้ทีเป็นร้อยดวงเลย
ไหนไหนไหนดูมือของพ่อจ๋าของมือ ต้องชื่นใจลูก
กันก้าวของแม่แม่คุณยายวันบอกตุ๊กตาชาลีโคตสวัสดีค่ะ
ชื่นใจชื่นใจชื่นใจ
คุณพลชัยพลสวัสดีค่ะ
นะคืออยากจะบอกว่านะคือน้องเนี่ยเวลาเราอยู่กับเขาเนี่ย เราต้องทำให้เขามีความสุขที่สุดเลย
ค่ะคุณอนงชัยเศรษฐา คุณพัฒนันวีสวัสดีค่ะ
พ่อจ๋าว่าหนู
แสงมณีหัดศูนย์ BD Garden Home ขอบคุณ
โตด หรืออะไรเนี่ย <laughs> เนี่ยอยากเดินแล้ว
คุณอืออา
อยากเดินแล้วอยากเดินแล้วเนี่ยนี่
ไปไหนลูกน้องจะทิ้งพ่อทิ้งแม่ไปไหนหาโทรศัพท์อ่านคอมเมนต์เหรอลูกเหรอ
อยากเดิน อยากเดินอยากเดินแล้ว อยากเดินแล้ว อยากเดินแล้ว อยากเดินอยากเดินเนี่ยคืออยากเดิน
พ่อไม่กลับกล้องคะ
ไม่จับลูกอยากเดินเนี่ยเขาอยากเดินเนี่ยหนูเอา iPad ขึ้นไปก่อน ลูกเนี่ยเขาอยากเดินแล้วอยากเดินแล้วเนี่ยมีกำลังอยากเดินแล้วเนี่ย เขาผมเชื่อว่าโลกของเขานะเขาคิดว่าเขาเดินได้แน่เลยเนี่ย
โอ้ยเนยแม่อยู่นี่
หนูเดินได้นะลูกเนี่ยหนูเอาขึ้นเดี๋ยวกลัวออก เนี่ยคืออยากเดินรู้เลยว่าอยากเดิน ลูกเช้าอยากเดินหรือลูกเช้า <laughs> เนี่ย
คุณชัยสนคุณเคทองมา
เขาแข็งแรงมากเนี่ยถ้าเกิดว่า ไอ้ตรงเข่ามันไม่ติดนะหนูนะ ลูกสาวพ่อจ๋าเดินได้แล้วเนี่ย อยากเดินเนี่ยไม่ใครไปทำอะไรไม่ได้นะครับทุกคน จะงอนทันทีเลย อ๋อเมื่อกี้หนูเก็บกำลังไว้เดินหรือลูก
สุภัทราขอบพระคุณมากนะคะ
โอ้ก็ไม่บอกพ่อจ๋า
คุณเคโลเคโลขอบคุณค่ะคุณสายสิริอุดมพรขอบคุณค่ะ
โอ้
น้องเอ้ย
เดิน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 
น้องเอ้ย
เดิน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 ให้พ่อจ๋าเลย
อ้วนเอ้ย
เดินมาหาพ่อจ๋าหน่อยเลยครับ คนเก่ง
แม่อยู่นี่ แม่อยู่นี่นะลูก เดินมาเร็ว
คือแต่ละวันนะทุกคน เราจะต้องทำให้เขาเนี่ยมีลมอมยิ้มมีรอยยิ้มไม่ให้น้องเครียดไม่ให้เขากดดัน นะ เราจะตบมือให้กำลังใจเขาเนี่ย
คุณพนิชาบอกตูดโด่งคุณธัญรัตน์บอกน้องน่ารัก
อันนี้คือท่าเนี้ย ท่าน้องมีความสุขครับอันเนี้ยท่าน้องมีความสุข
ทางนี้ลูกทางนี้น้องเอ้ย
ไปทำอะไรลูกสาวพ่อจ๋าอยู่ไหน ลูกสาวพ่อจ๋าอยู่ไหนครับ <laughs> อันนี้คือน้องเล่นนะครับน้องเล่นเดี๋ยวทุกคนเพิ่งเข้ามาจะตกใจ
น้องดูแลเริงมากยิ้มหวานด้วยขอบคุณค่ะดูทุกวันเลยคุณจารุณีคุณประธานีสวัสดีค่ะ
ว่าอันตรายนะอันนี้น้องเขาเล่นนะครับ น้องจะเล่นอันเนี้ยน้องเล่น
มีคนเขาบอกว่าคุณปัทนินทับแสงว่าผมกำลังแอบคิดอยู่ว่า สมมุติถ้าลูกผมมีลูกแล้วลูกผมเป็นแบบนี้ผมจะดูแลได้ดีเหมือนหมอปลาไหม
ดีได้ดีเหมือนกันแหละเชื่อผมเถอะ ทุกคนเนี่ยพอได้มีโอกาสผมเชื่อว่าทุกคนน่ะ ทำได้กันเหมือนทุกคนแหละอย่าคิดว่าผมกับภรรยาผมอะดีผมว่าถ้าน้องไปอยู่ในอ้อมกอดใครอ่ะถ้าเขารักน้องจริงๆอ่ะ เพื่อเขาอาจจะดูแลดีกว่าผมกับเมียผมก็ได้ถ้าเขารักน้องจริงๆนะ
คุณศศินา
แต่ถ้าดูแบบ ผิวเผินแล้วไม่รักอ่ะจะดูแลไม่ได้
น้องเกาะไม่ได้ค่ะเพราะว่าขาข้างล่างแล้วเขาไม่กล้า
ผมเชื่อว่าทุกคนนะ ถ้ามีลูกเป็นแบบนี้
คุณยายวันได้เลย
ทุกคนจะเต็มที่กับลูกแน่นอน นะแต่บางอย่างอ่ะ เขาเรียกว่าไงอ่ะ มันต้องมีบุคลากรมากกว่าหนึ่งคนในการดูแลน้องอ่ะนะถ้าผมสองคนภรรยาเนี่ย
คุณวาลินศรีคุณทศ
ดูแลไม่แน่นอนเราต้องยอมรับความจริงเพราะว่า นู่นนี่นั่น เพราะว่าเขาเนี่ย
เครื่อง suction กินนมสาย
ต้องถือไปไหน
NG tube แล้วต้องของตามแล้วก็บางทีบางทีน้ำลายบางทีทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ มันละเอียดอ่อนมากเลย
มาละเอียดอ่อนมากเลยทุกคน
เขาเลี้ยงง่ายแต่การดำเนินชีวิตอะ มัน
ใจต้องรักมากเลยผมบอกเลยว่า
อยากจุ๊บแก้มเหรอคะคุณอิงกี้
ต้องรักมาก ต้องรักมากเลยครับ เนี่ยอันนี้เราเขามีความสุขเราก็จะปล่อยเขา
เด็กเขามีบุญคุณสุขบอกว่าขอบคุณมากนะคุณเจสุขคุณวาลีอินไว
และเราต้องเรียนรู้อารมณ์ลูกสาวด้วยอารมณ์น้องเนี่ยสำคัญมากเลยนะเวลาเหมือนว่าเขา อาจจะงอนหรือโกรธเนี่ยเราอ่ะ จะดุเขาไม่ได้เราต้องใช้น้ำเย็นอย่างเดียวเลยแล้วเอามือไปลูบจับเพราะว่าลูกทำแบบนี้ไม่ถูกต้องนะ เขาจะว่าคือบางทีผมเชื่อว่าเขาอยากจะเดินได้แต่เขาเดินไม่ได้อ่ะมันไม่ได้อย่างใจเขาอ่ะ ขนาด
พี่พลอยมาจังบอกว่า อ้วนยังไงอีกนิดเดียวก็เดินได้แล้วขอบคุณพี่พลอยนะจ๊ะ
เอากิ้งแล้วกิ้งเป็นลูกขนุนแล้ว
คนึงนิดนิดธรรมวิเศษ
ลูกสาวพ่อจักเนี่ยคือถ้าเป็นเด็กทั่วไปแบบเนี้ยร้องแล้วแหละ
อ๋อเปล่าค่ะเปล่าค่ะ
คือถ้าหากว่าน้องแบบไม่มีความสุขน้องก็จะต้องร้องไห้แล้วแต่อันนี้ไหมเขากิ้งไปกิ้งมา
ค่ะ ออฟอภิชาติ
เขามีความสุขอันนี้คือท่าที่เขามีความสุขมากเลย
ออฟครับออฟลพบุรีสวัสดีค่ะ
ผมสังเกตหลายครั้งเวลาเขาอยู่ใน
คุณนวรัตน์ขอบคุณค่ะคุณตุ๊กตาชาลีโคตร
แต่เขาเรียกว่าอะไรนะ ในคอกเนี่ยในคอกของเขาเนี่ย
เขาจะชอบมาก
เขาจะชอบมากเลยเหมือนว่าเขาได้ปลดปล่อยสิ่งที่
ถ้าในคอกใช่ปล่อยได้ทั้งวันเขาจะแบบไปนั่นมานี่เหมือนกับบ้านเขานี่คือบ้านของหนูนะ
เนี่ย อันนี้คือบ้านของลูกสาวเนี่ย
ก็เลยจำเป็นต้องซื้อกันแบบอันนี้หน่อยแต่ไม่ได้ซื้อแบบมือหนึ่งอย่างแพงซื้อมือสอง
โน เอา อะไรแต่ว่าเราต้องระวัง
น้องเหลืออีกท่อนเดียวน้องยืนได้แล้วค่ะ
ก็เหลือตรงเข่าทั้งสองข้าง
คุณสมหมายค่ะ
ลูกสา
คุณสุภวรรณ1 ขวบ 8 เดือนกับ 9 วันนะคะ
วพ่อจ้ายำอะไร
เดี๋ยวพาไปเล่น ฮาร์เบอร์แลนด์เหรอคะพี่พลอย
โอ้ ดีใจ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 
คำพันธ์ ชมชื่น
ดีใจ
ขอบคุณค่ะคุณสุนันท์แสงวรรณชัยขอบคุณค่ะ
ลูกสาวพ่อจ๋าทำอะไร
คุณศรีสุดาเกตพิจิตรสวัสดีค่ะเด็กหญิงสุภวรรณ
ลูกสา วพ่อจ๋าทำอะไร
น้องคานได้ค่ะคานได้นี่ไงคานแบบน้องนะ
กิ้งนะกิ้งลูกสาวพ่อจ๋ากิ้งเป็นลูกขนุนเล
คานแบบน้องนะ คุณจิราทิพย์
ยเห็นไหมเขาไม่ร้องนะเขาไม่ร้องเพราะเขามีความสุข
ลองพาเกาะยืนเลยเนี่ยเขากลัวแล้วขาเขาจะไม่ค่อยถึงแล้วเขาจะไม่กล้าเดินอีกก็เลยคุณหมอบอกว่าเอาตามที่เขาเป็นไปเพราะยังทำหาหมอกายภาพอยู่ตลอดค่ะ
เนี่
คุณยุเพนค่ะ
ยคือ เนี่ยถ้าเกิดว่าไอ้ตรงข้างเข่าทั้งสองข้างเขา
คุณชัชชา
น้องได้ยินนะ
อะ
ไม่โดนรัดเนี่ยเขาเดินได้แล้วแหละ
หนูทำเสียงอวดพ่อแม่ได้แงะ แงะ
โอ้ตบมือตัวเองตบมือตัวเองโอ้ตบมือตัวเอง
แงะ แงะให้แม่ดูกันแงะเอาเสียงกันลูก
ตบมือตัวเองคันนะลูก
เอาเสียงร้อนร้อน
ไม่ มันร้อนเหรอลูก
ร้อน
พ่อจ๋าก็หันพัดลมมันเนี่ย
พัด เดี๋ยวพัดลมตัวเล็กตั้งยายจ๋า
ไม่เป็นไรหนูถึงอยู่
ยาย
เขาใช้กำลังเยอะเขาใช้กำลังเยอะ
แงะสิลูกแงะ
เนี่ยเขาไม่เป็นไรป้า
แงะ จะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรขอบคุณมากค่ะ
เอากิ้งมาหาพ่อจ๋าเลย หาพ่อจ๋าเลยครับ ดูลูกสาวดูลูกสาว
รถกลมๆนฤมล แสดงพจน์หมอคุณหมอไม่ให้นั่งนะคะเพราะขาเขาจะหุบไม่ได้มันอ้า
ใช่ครับคือน้องยึดอยู่ทั้งสองข้างครับคุณทุกคนที่กำลังรับชม
แก้วนภายะยองสวัสดีค่ะ
ก็รอ แผ่นหนังนะฮะตอนนี้แผ่นหนังยังไม่ได้เพราะถ้าได้แผ่นหนังมาก็คือ
ขอบคุณนะคะที่ติดตามตลอดเลยค่ะ คุณละมุนสังเสรีน้องอยากเดินคุณป้อมที่ดิน
ผ่าครับ ตรงเนี้ยพูดตรงเนี้ยมันจะติดเส้นใหญ่มากเส้นใหญ่มากเลย เส้นใหญ่มากเลย
คุณสาสาน่ารักมากสีนวลแสงเย็นขอบคุณค่ะ
น้องอยากยืนมากเลย
คุณสำรวยคุณติ๋มลักษิกาคุณยุเพนคงคา
ใช่น้องอยากยืนมากเห็นไหม แล้วเขาก็ไม่บ่น แต่เขาเล่นเยอะเพราะน้องหายใจตรงคอนะครับทุกคน น้องหายใจตรงคอ
แม่ป๊อปไปช่วยตอบ
เห็นไหมพอเราใส่สาย NG ทิวเนี่ย เราก็จะเห็น แบบนี้แต่ว่าพอถอดอ่ะ
คุณ ศรีสาธิตขอบคุณมากนะคะที่ได้ชื่อศรีสาธิตนะคะ
โอ้น่าสงสารมากเลยเก่งเก่งลูกเก่งครับลูกสาวพ่อจ๋าเก่งที่สุดเลย
คุณสำรวยน้องสดใสน่ารักมากเลยชีซ่าพัฒนาการดีขึ้นมากคุณสุภาสร้างแสงขอบคุณค่ะ
ลูกโอ้ โอ้ลูกสาวพ่อจ๋าเก่งที่สุดเลยเขาจะมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงมากเลย
แป้งล่ามคิดถึงนะคะครูแป้ง
ใช่ครับเขาอยากยืน แต่ผมเชื่อว่าโลกเขาผมคิดว่าเขาเดินได้เลยเนี่ย โลกที่เขาอยู่ผมคิดว่าโลกเขาคิดว่าเขาเดินได้นะวะ
ใช่
พี่คิดแบบนี้นะ ผมคิดว่าเขาเนี่ยตอนเนี้ยเขากำลังเดินอยู่
เด็กหญิงสุภวรรณศรีเขาถามว่าน้องกินนมเก่งไหม <laughs> จำมั่ม้
โอ น้องเหรอกินนมเก่งมากเพราะว่าน้องกินแต่นม นะแล้วก็ฝึกให้น้องเคี้ยวไปเรื่อยๆมันต้องฝึกมันต้องใช้ให้เวลาเขามากเล่ย
ใช สวัสดีค่ะพี่จิรพร
ถ้าผ่าตัดเดินได้แน่นอนครับทุกคน
คุณ ขอบพระคุณที่เมตตานะคะ
โอ้ยบางคนบอกว่าดูทุกคลิปต้องขอขอบคุณทุกคนนะที่เป็นกำลังใจ ให้แม่จ๋ากับพ่อจ๋าดูแลหนูอ่ะ
<laughs>
แต่ผมสองคนอ่ะผมมีความสุขมากเลยผมบอกเลยว่า
ขอบคุณที่กดหัวใจให้นะคะ
ไม่รู้เด็กชีวิตอ่ะตอนนี้ผมมีความสุขมากตอน
คุณอ่อนๆขอบคุณค่ะคุณศรีสุดาเกตพิจิตรสวัสดีค่ะ
ได้เล่นกับเขาได้อยู่กับเขาแต่ว่า ถึงแม้จะอดนอนนะ แต่ก็มีความสุขอ่ะ
อ้วนเอ้ยทางนี้ลูกน้องเอ้ยอ้วน
ลูกสาว
เคาะอะไรแม่อยู่นี่ลูก
ลูกสาวอยู่ไหนเนี่ยลูกสาวอยู่ไหน <laughs> แต่คำว่าลูกสาวถ้าแม่จ๋าเรียกไม่ได้นะ ร้องแปลกมากเลยคำนี้
โกรธ
ให้พ่อจ๋าเรียกได้คนเดียว
พี่ต่ายและตีโรสวัสดีค่ะ
ลูกสาวหันหน้ามาทางนี้หน่อย
พักขมลเพ็ญประถมสวัสดีค่ะ
พ่อจ๋าอยู่ทางนี้ครับ พ่อจ๋าอยู่ทางนี้ลูก
นันทนาสวัสดีค่ะนัดดื้อน้องจะหนีพ่อกับแม่เที่ยวอีกแล้ว
เอา
อ้วนเอ้ยอ้วน
แม่จ๋าก็ชอบเรียกอ้วนแต่พ่อจ๋าเรียกชอบเรียกลูกสาว
อ้วนเอ้ยแม่อยู่นี่ลูก ทางนี้ทางนี้น้องไปเคาะเรียกใครทางนู้นนะลูก
<coughs> ลูกสาวพ่อจ๋าอยู่ทางนี้ครับพ่อจ๋าอยู่ทางนี้นะครับ
ทางนี้ลูกเอ้ย
หนูมาหาพ่อจ๋าเลยหันมาหาพ่อจ๋าเลย
ขอบคุณมากค่ะคุณนฤมลแสดงพจน์ค่ะ
พ่อจ๋าอยู่ฝั่งนี้ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้ลูกสาวพ่อจ๋ากับแม่จ๋านะ
คุณแอปเปิลสวัสดีค่ะ
มาดูหน้าเด็กน้อยคนนี้ ไอเด็กคนนี้กำลังทำอะไรเอาหมุนมาแล้วเอา
โอเคเลยค่ะพี่แป้ง น้องเจาะคอค่ะคุณวลัยพรแววสุวรรณ
ไอเด็กคนนี้กำลังจะเดินใช่ไหม
พูดไม่ได้เพราะเขาเจาะคออยู่ค่ะ
ไอเด็กคนนี้อยากจะเดินใช่ไหม
อรัญญาขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบคุณนะคร
คุณกิมเล้งัน้องน่ารักมากขอบคุณค่ะ
บ ขอบคุณทุกกำลังใจ ที่ส่งมาให้ลูกสาวพ่อจ๋านะครับ
ได้เลยค่ะพี่ต่ายและติโลนที่13 มาเนาะ
ไม่ได้อ่านคอมเมนต์ต้องขอโทษด้วยนะครั้บ
คุณอิงกี ติดตามโดยตลอด น้องน่ารักขอบคุณมากนะคะขอบคุณที่เมตตาน้อง
ดูลูกสาวดูลูกสาว เอา
อ้วนเอ้ย
จะปีนบ้านหนีเหรอลูกจะหนีใครลูก
ทางนี้แม่อยู่ทางนี้นะลูก
เอาแม่เรียกอยู่ไหนเนี่ย แม่หนูอยู่ไหนเนี่ยแม่หนูเรียกอยู่ไหน
น้องเอ้ย อ้วนอ้วนเอ้ยแม่อยู่นี่นะลูกแม่อยู่นี่
เอา
ยืนได้ค่ะเจลินโต๊ะสนุกยืนได้แน่นอน
น้องเดินได้ครับแต่ว่า ต้องรอการผ่าตัด
ใส่เองค่ะอันนี้แพทย์จะสอนมาแล้วการใส่จะต้องใส่เข้าไปต้องวัดจากที่ ปลายจมูกมาที่ติ่งหูแล้วจากติ่งหู
ลูกสา ว ลูกสาวเหนื่อยยัง
มาที่ตรงสะดือใช่ไหมแต่น้องมีสะดือแล้วจากตรงปลายจมูกมาที่ตรงสะดือ
ลูกสาวเหนื่อยยังครับ
มันจะเป็นจุดนั้นแล้วก็มาร์กปากกาไว้แล้วเวลาใส่ไปต้องค่อยๆใส่นะคะ
ดูว่าลูกสาวเราจะเหนื่อยตอนไหนนะครับทุกคน
แล้วจากสายอ่ะ
ลูกสาวเหนื่อยไหมลูกสาวเหนื่อยไหม
จะต้องใช้สลิง ฉีดลมเข้าไปแล้วก็ฟังเสียงว่ามีลมเข้าไหมแล้วก็ดูดลมเท่าที่ฉีดเข้าไปออกมา
เล่นอะไรเล่นอะไร อ๋อ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามา
ใส่เองค่ะดิฉันใส่เอง
ให้กำลังใจ
3-5 วันจะต้องเปลี่ยนตลอดถ้าน้องไม่ดึงออกก่อนนะคะ
ขอบคุณทุกคนนะครับ
NG Tube ดิฉันใส่ให้เอง
น้อง
Y ก็ใส่ให้เอง
1 ขวบ
ตรงคอถ้าถึงเวลาเปลี่ยนคุณหมอ3
กับ8 เดือน
เดือนต้องค่อยเปลี่ยนแต่เราเช็ดทำรองไวก๊อตดิฉันทำเองเช็ดทำความสะอาดเอง
9 วันครับ 1 ขวบ 8 เดือน 9 วันครับทุกคนที่กำลังรับชม
นวดเอง
นะดูอะไรเครียดๆ มาดูลูกสาวพ่อจ๋าเขานี่เลย จะไม่เครียดแต่เห็นเด็กคนนี้
หาที่จะจับลองแล้วเขาจะไม่ยอมเกาะเลยคุณตุ๊กตาชาลีโคตร
เขาเรียกว่า มันจะทำให้เราอ่ะคนที่กำลังท้อแท้เนี่ย
น้องอารมณ์ดี
ให้ดูเขาเนี่ยเขามองไม่เห็นนะครับ
คุณพลอยนพรัตน์สวัสดีค่ะคุณชัยสนสวัสดีค่ะคุณโมเมขอบคุณค่ะ
เขามองไม่เห็น
คุณสำรวยสวัสดีนะคะ
ลูกเช้า
รักนี้เพื่อเธอบอกน้องน่ารักมาก
เด็กคนนี้ถือว่า ผ่านวิกฤตมาเยอะมากเลย
คุณพิสมัยขอบพระคุณค่ะ
ดูหน้าลูกสาวพ่อจ๋า
คุณฝนฝนคุณวลัยพรมาสุวรรณน้องอยากยืนแล้วคุณเฉลียว
ลูกเช้าเป่าปากเล่นฮะเขาไม่ได้เหนื่อย
ศูนย์สิ้นภัย หลักหมุนแบบโบราณให้รู้สิคะ
ไม่เหนื่อยถ้าเหนื่อยหยุด
ได้ค่ะ
ตบมือให้กำลังใจตัวเองยังลูก
ขอบคุณทุกๆคำแนะนำนะคะ
หนูตบมือให้กำลังใจตัวเองยัง
คุณสุทรี
พอตัวเองเหนื่อยทำงานต้องตบมือให้กำลังใจเอานอนนั่งพิงแล้วนั่งพิงหลังแล้ว
MD เทียสวัสดีค่ะ คุณจารุณีบอกว่าชอบจังเลยตอนหมอปลาเรียกว่าลูกสาวอะไรเงี้ย
เขาชอบให้เรียก
ชอบให้เรียก
ดูนะดูคนเขาเรียกนะ
ดูหน้าเขานะ
ลูกเช้า
<laughs>
ลูกเช้าอยู่ไหน
เรียกได้คนเดียวด้วยนะคะ คุณงามนภา1 ขวบ 8 เดือนกับ 9 วันค่ะ ใช่คุณเขมนัส มันคือความรัก
ลูกเช้าพ่อจ๋าอยู่ไหนเนี่ยพ่อจ๋าคิดถึง
รักไม่มีข้อแม้คุณนะ พนิดาขอบพระคุณมากนะคะ
น้องคืนนี้น่าจะนอนดึกเพราะว่า
ขอบคุณทุกดาวไม่ว่าคุณบีดีการ์เด้นโฮม
แม่จ๋าบอกว่าน้องเพิ่งตื่นเมื่อสักครู่นี้เอง
คุณลำกี้เหรอคะแล้วก็
ใช่ไหมลูกหนูเพิ่งตื่นใช่ไหม
ขอบคุณมากนะคะที่เมตตาให้คุณ
น้องมองไม่เห็นเลยครับทุกคน
อมที่ ศรี
ถ้ามันมีคนน่ะจะบริจาคดวงตาให้น้องนะครับ
สาธิตใช่ไหมคะ สุภัทราขอบพระคุณมากค่ะ
ต้องขอขอบคุณแต่มันบริจาคไม่ได้พี่ครับ แล้วถ้าเกิดว่ามันบริจาคได้จริงๆอ่ะ
คุณสาลี่สวัสดีค่ะ
ผมไม่เบียดเบียนใครผมเอาดวงตาผมไม่ได้ให้เองเลย นะ แต่มันคุณหมอว่ามันไม่ได้เพราะมันเกี่ยวกับจอประสาท
อยากให้ของ
ถ้าจอประสาทตาน้องถูกทำลายครับ
คุณภักคินี มันต้องใช้เวลาค่ะ
น้องเจ็บไหมน้องคันช่วงนี้น้องจะคันมากอาการเจ็บนะ
คุณแหม่มอินดี้สวัสดีค่ะ
คือจะเจ็บ ถ้ามีการผ่าตัดน้องอาจจะเจ็บ
เดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ
แต่น้องอึดมากแต่คนนี้อึดมากเลย
ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณที่เมตตาผิดพลาดการใด
เนี่ยมีคนบอกว่า
ขอโทษด้วยนะคะ
หลายคนบอกว่า inbox เข้ามาบอกว่าเนี่ย
ขออภัยทุกคนด้วย คุณงามนภา
จะให้ดวงตาน้องบอกต้องขอขอบคุณแทนน้องเลยแต่มันให้ไม่ได้จริงๆ
1 ขวบ 8เดือน9 วันค่ะ คุณสุดาชิน
ถ้าเกิดให้ได้ ผมก็อยากให้พ่อนี่แหละให้กับเขา
ดวงดาราวันพันทองคุณสมฤทัยอ่อนคงสวัสดี